สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องปีชงตามคำถามนะฮะก็มีลูกศิษย์หลายคนถามว่าเอ๊ะถ้าปีชงนี่จะแก้ยังไงนะผมก็ย้อนถามลูกศิษย์นะฮะที่มาถามผมว่า สรุปคุณนับถืออะไรนะฮะเราต้องตั้งสติก่อนนะตั้งหลักให้มันถูกก่อนเพราะว่าอะไรถ้าเกิดเรานับถืออะไรเนี่ยเราก็ปฏิบัติตามความเชื่อนะเราเชื่อยังไงเราก็ปฏิบัติตามนั้นเพราะว่าบางทีการปฏิบัติพวกนี้มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเราก็ไปละเมิดไม่ได้นะต้องว่าอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเชื่อแบบเอาทุกอย่างมารวมๆกันเนี่ยแสดงกลายเป็นว่าชีวิตไม่ทำอะไรสักอย่างเลยเพราะว่า ไปทำอันนี้ก็ผิดข้อห้ามของความเชื่อนี้พอทำอันนี้ก็ผิดข้อห้ามความเชื่อนี้นะ เหมือนเอาง่ายๆอย่างก็ใบกะเพราอย่างเงี้ยถ้าเป็นความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาไม่กินกันใช่ไหมใบกะเพราเสร็จแล้วนี่คนไทยนี่ซัดกับผัดกะเพราหมูเรียบร้อยอร่อยดีอย่างนี้เป็นต้นหรือความเชื่ออีกอันหนึ่งก็คือความเชื่อที่ว่าไม่เอาพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่ปลายเท้าแต่คนอินเดียเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขาเทพเจ้าไว้ที่ปลายเท้าเวลานอนเนี่ยนะฮะเวลาเขานอนนะเขาก็จะเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดเวลาเขาตื่นมาเขาก็จะเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งแรกแต่คนไทยเนี่ยต้องเอาพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปไว้บนหัวนอนใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเอาความเชื่อนั้นอีกอันนึงก็ความเชื่อเรื่องของแตก อย่างเทพเจ้าที่แขนหักคอหักเนี่ยในศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาก็ยังเก็บไว้นะเขาถือว่าการแตกหักเนี่ยมันไม่สามารถทำลายความศักดิ์สิทธิ์นั้นได้แต่เราไปเอาความเชื่อจีนก็คือของแตกหักเนี่ยไม่ควรเก็บไว้ก็ต้องเอาไปทิ้งก็เราก็จะเห็นพวกเทวรูปต่างๆที่อยู่ตามโคนต้นโพอย่างนี้เป็นต้น ประเด็นปัญหาก็คือว่าเราต้องตั้งสติให้ดีนะเราตั้งหลักให้ได้ว่าเราเชื่อแบบไหน นะถ้าเกิดเราเชื่อเราสมมุติเราเป็นคนเชื้อสายจีนนะอย่างก็ผมเนี่ยบางคนก็ไม่รู้นะว่าทวดผมเป็นคนจีนอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าหน้าผมเหมือน คนแขกนะแต่จริงๆเนี่ยทวดผมเป็นคนจีนผมก็ ไม่ได้ ไหว้ตรุษจีนนะแต่แม่ผมมาไหว้นะไหว้ตรุษจีนหรือบางทีก็มีความเชื่อในเรื่องปีชงแต่ผมอะ ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องปีชงเมื่อก่อนก็เคยเชื่ออยู่เพราะว่าตอนเรายังเด็กเราก็ต้องปฏิบัติตามความเชื่อของที่บ้านถูกไหมความเชื่อของที่บ้านแต่เพราะว่าผมมาบวชแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมาผมก็เลยไม่เชื่อ เพราะอะไรฮะเพราะว่าคือความเชื่อของปีชงเนี่ยเป็นความเชื่อของจีน แล้วทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นแล้วในสายโหราศาสตร์ไทยเนี่ยทำไมถึงไม่คิดอย่างนั้นคือมันต้องตั้งหลักก่อนนะฮะว่าเราเชื่อแบบโหราศาสตร์จีนถ้าเราเชื่อแบบโหราศาสตร์จีนเนี่ย เราจะมารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ไท่สวยเอี้ยะเนี่ยหรือ ที่เราเรียกกันชงชงชงหรือไท่สวยเนี่ยนะ ถ้าเป็นดาวในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยหรือโหราศาสตร์อินเดียคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้อ้างอิงโดยที่ผมไม่รู้นะอันนี้ผมก็ขออ้างอิงเว็บไซต์นี้นะฮะเว็บไซต์นี้เขาก็บอกว่าการไหว้ปีชงเนี่ยนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยปีชงเนี่ยก็คือดาวพฤหัสดาวพฤหัสเนี่ยเวลาเขาโคจรเนี่ยเขาจะโคจร1ปี1ปีแต่การโคจรย้ายราศีเขาจะไม่ย้ายทุกๆวันที่1มกรานะ อย่างก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะ สลับไปสลับมานะย้ายไม่ตรงนักษัตริย์หรือตรงราศีสักเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยดาวพฤหัสเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยดาวพฤหัสเดินถอยหลัง นะเดินถอยหลังจนถึงปลายปีเลยนะจนถึงวันที่18ธันวาถึงกลับมาเดินเป็นปกติ นะกลับมาเดินเป็นปกติอันนี้ เป็นการโคจรของดาวพฤหัส คนจีนเนี่ยเขาเชื่อดาวพฤหัสว่าเป็นองค์ไท่สวยนะอันนี้นะอันนี้มีข้อมูลแห่งแรกนะฮะข้อมูลแห่งที่2นะ อันนี้ก็เป็นอาสมเลยนะก็เทพปกรณำนะฮะของเทพในความเชื่อของจีนเนี่ยเขาก็เชื่อว่าไท่สวยเนี่ยก็คือ อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะเขาก็คือดาวพฤหัสนะเดี๋ยวเราลองมาอ่านดูนะฮะนี่อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะ ไล่ลงมานะเดี๋ยวเขาจะกล่าวไว้ช่วงหนึ่งก็คือ ดาวพฤหัสเดี๋ยวนะแต่ในความเชื่อของอินเดียเนี่ยหรือความเชื่อของไทยเนี่ยจริงๆดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์นะเป็นประธานแห่งดาวสุภเคราะห์นี่ไงอีกชื่อหนึ่งคือดาวพฤหัสนะไท่สวยหรือไท่สุยอะไรเนี่ยอีกชื่อหนึ่งก็คือดาวพฤหัสในภาษาจีนโบราณนะเป็นเทพผู้มีอิทธิฤทธิ์มากคุ้มครอง คือคำว่าชงเนี่ยหมายความว่าปีนักษัตริย์ไหนเนี่ยที่ดาวพฤหัสเล็ง แต่ปกติดาวพฤหัสเล็งหรือทับเนี่ยจะให้โชคใหญ่กากบาทก็คือให้โชคใหญ่ นะแต่ถ้าเป็นทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะมองว่าดาวที่ให้โทษจริงๆเนี่ยนะก็คือดาวอังคารราหูแล้วก็พระเสาร์ นะเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า พระเสาร์เนี่ยกับราหูเนี่ยให้โทษหนักแก่ลักนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำกรเลยนะ คือปกติราหูต้องลักต้องจันทร์ชีวาวันจะอับปางพระเสาร์ต้องลักถึงคาดนะพระเสาร์ต้องอาทิตย์ถึงคาดพระเสาร์ต้องจันทร์ถึงคาดอย่างเงี้ยไอ้พวกเกณฑ์พวกนี้มันเป็นเกณฑ์ตั้งแต่ 7,000 ปีที่แล้วนะ 7,000 ปีเราต้องนี่ถึงผมต้องบอกนะฮะว่าต้องแยกความเชื่อก่อนว่าเราเชื่อแบบไหน สมมติถ้าเกิดเรามีเชื้อสายจีนมีความเชื่อแบบจีนไปไหว้ปีชงไม่มีใครก็มันก็เป็นความเชื่อของท่านนะ เป็นความเชื่อของท่านแต่ถ้าเกิดเรานับถือพุทธศาสนาเราจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยเพราะเรื่องพวกนี้เนี่ยพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการอ้อนวอนขอเนี่ยนะถ้าหากบุคคลนั้นอ้อนวอนขอแล้วได้เนี่ยจะไม่มีใครเจ็บใครจนใครตายเลย จะรวยเสมอกันทุกคนเช่น ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ยสามารถบันดาลอำนาจผลให้จริงคน10คนไปขอรางวัลที่1ต้องได้10คน แต่เหตุใดจึงไม่ได้ทั้งหมด10คนเพราะมันเป็นเรื่องกรรมของแต่ละคนทำมาไม่เหมือนกัน พุทธเจ้า พูดถึงเรื่องการกระทำและการลงมือทำการอ้อนวอนขอจึงไม่มีอันนี้เป็นพุทธเลยนะพุทธแท้ๆเลยไม่ไหว้อ้อนวอนอะไรทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นพุทธปนพราหมณ์ พุทธปนผีพุทธปนพราหมณ์ก็อาจจะมีการไหว้อ้อนวอนขอนะสาธุขอให้ลูกถูกวันที่1ขอให้มีสุขภาพดีนะไหว้พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้เป็นพุทธพราหมณ์ละ พุทธผีก็คืออะไรพุทธที่นับถือ พุทธด้วยนะกับความเชื่อในลักษณะผีกุมารทองบ้างอะไรบ้างอันนี้พุทธผีละนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องแยกแยะตัวเองให้ถูกว่าสรุปเราเชื่ออะไรนะอ่ะพอเรารู้แล้วว่าไท่สวยนะหรือปีชงเนี่ยเป็นดาวพฤหัสและดาวพฤหัสเนี่ยนะก็คือเทวดาชื่อ พระพฤหัส พระพฤหัสเนี่ยเป็นดาวหนึ่งในนพเคราะห์นะฮะทั้ง9นะ ก็เป็นความเชื่อของพราหมณ์นะฮะอันนี้เป็นพราหมณ์แล้วนะเป็นความเชื่อของพราหมณ์เสร็จแล้วดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของ ประธานดาวสุภเคราะห์นะนี่ไง พระพฤหัสเป็นเทวดานพเคราะห์ในประเภทสุภเคราะห์ก็คือประธาน แห่งโชคเป็นดาวแห่งโชคเป็นดาวแห่ง คุณธรรมเป็นดาวแห่งโชคใหญ่นะพอดาวพฤหัสเนี่ย คนจีนเนี่ยเขาก็เชื่อไปในทางที่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยให้โทษใช่ไหมฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยปีไหนก็ช่างปีนักษัตริย์ไหนก็ช่างเนี่ยถ้าดาวพฤหัสโคจรมาทับ มะเร็งเนี่ยนะแล้วก็กากบาทเนี่ยก็จะให้โทษเขาเรียกว่าปีชงแล้วก็ปีชงร่วมปีชงคืออะไรคือปีที่ดาวพฤหัสเล็งนะดาวพฤหัสเล็งเงี้ย ตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ในราศีปีเถาะนักษัตริย์ปีเถาะนะตอนนี้ เอาง่ายๆถ้าใคร รู้ก็คือใครดูโหราศาสตร์เป็นนะ ดาวพฤหัสจะอยู่ราศีมีนตอนนี้นะฮะอยู่ราศีมีนมาตั้งแต่วันที่8เมษายน65ก็แปลว่าตั้งแต่8เมษายน65เนี่ยดาวพฤหัสอยู่ราศีมีนแล้วอยู่ราศีมีนเนี้ยไปจนถึง19เมษายน ฉะนั้นแล้วเนี่ยละ ปีเถาะเนี่ยนะปีเถาะเนี่ยคือดาวพฤหัสมาทับ ดาวพฤหัสมาทับเนี่ยจะเล็งคนปีละกาเนี่ยเห็นไหมจะเล็งคนปีละกาเขาเรียกว่าชงหรือปะทะ และจะกากบาทคนปีมะเมียและปีชวด ปีมะเมียและปีชวดเห็นไหมกากบาทนะฉะนั้นแล้วเนี่ยปฏิทินจีนเขาก็จะบอกว่า ปีชงนะฮะปี2566นะปีชง2566นะฮะ ปีนักษัตริย์ปีเถาะนะที่ชงเลยคือปีละกาเห็นไหมเรามาดูนะ ปะทะนี่เห็นไหมปีละกาเห็นไหมถ้าดาวพฤหัสอยู่นี่นะ เวลาเล็งเนี่ยก็จะเล็งปีละกา และกากบาทร่วมกากบาทนะเขาเรียกว่าฉากจตุโกณจตุโกณนะ จตุโกณเนี่ยกับมะเมียและปีชวด เราก็จะเห็นว่าปีชงร่วมปี66จะประกอบไปด้วยเถาะคือโดนที่ทับ และปีชวดปีมะแมเห็นไหมฮะเขาใช้หลักเกณฑ์การโคจรของดาวพฤหัสเนี่ยเป็นปีชง เป็นปีชงซึ่งถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยนะหรือโหราศาสตร์อินเดียจะมองว่าพฤหัสเนี่ยเป็นประธานสุภเคราะห์เป็นประธานดาวสุภเคราะห์นะฉะนั้นแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าคนที่ดวงไม่ค่อยดีตอนนี้เนี่ยจะเป็นคนปีมะโรงกับปีจอซะมากกว่าเพราะราหูทับ ราหูเนี่ยทับคนปีมะโรงอยู่แล้วปีจอแล้วตอนนี้พระเสาร์ก็ทับคนปีฉลูและปีมะแม แปลว่าคนปีมะแมเนี่ยจะไม่ค่อยดีในเรื่องความรักร่วมหุ้นลงทุน นะคนปีมะแมเนี่ยจะไม่ค่อยดีในเรื่องการงานนะ แต่ไปดีในเรื่องอะไรฮะในเรื่อง ต่างประเทศนะ แล้วจะหนักใจกุ้มใจเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยคนปีจอนี่ไม่ดีเรื่องความรักเพราะราหูเล็งอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วเนี่ยการชงเนี่ยบางทีอาจจะ ไม่ได้ให้โทษนะ ไม่ได้ให้โทษนะยกเว้นเสียแต่ว่าคนปีเถาะเนี่ยหลัง17ตุลา66ไปแล้วเนี่ยตอนนี้คนปีเถาะรายจ่ายจะเยอะ การเงินมีปัญหามีรายจ่ายวุ่นวายมากเลยเพราะราหูล้วง เนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าชงในที่นี้ผมว่า น่าจะดูจากราหูมากกว่านะเพราะราหูอยู่ในเรือนราศีมะโรง อันนี้เขาเรียกว่า12นักษัตริย์เทียบราศีก็คือเอานักษัตริย์เนี่ยมาวางในตำแหน่งของราศีฉะนั้นแล้วเนี่ยปีมะโรงเนี่ยนะฮะ ตอนนี้โดนราหูทับต้องคล้องพระนอนวัดโพปี2530ปีจอด้วยปีจอด้วยนะคนปีฉลูปีหน้าการเงินจะฝืดนะเสร็จแล้วปีมะแมนะปีมะแมการงานเนี่ยจะดีหลังวันที่17ตุลา6ไปแล้วคนปีเถาะราหูจะทับคนปีละกาจะมีปัญหาเรื่องความรักเดี๋ยวคุณนะพอปลายปีนะปีเถาะนะฮะปีเถาะกับปีละกาเนี่ย เดี๋ยวหลัง17ตุลา66ราหูย้ายคุณจะไปโทษว่าปีชงจริงๆไม่ใช่ จริงๆเป็นเพราะราหูเล็งหรือทับ ไม่ได้เกิดจากปีชง <laughs> ไม่ได้เกิดจากปีชงเสร็จแล้วเนี่ย คนปีขานก็มีปัญหาเรื่องการเงินหลัง17ตุลา66ไปแล้วเดี๋ยวคนปีมะแมมะเมียนะคนปีมะเมียเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องการงานตอนนี้โชคลาภไม่ค่อยดีเพราะราหูอยู่ในภพลาภะอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วเนี่ย ปัญหาคือเราต้องถอยมาตั้งหลักก่อนว่าเราความเชื่อแบบไหนความเชื่อแบบไหนอันนี้เป็นความเห็นผมนะความเห็นผมนะผมมองว่า จริงๆเนี่ยใน ช่วงชีวิตผมเนี่ยปีชงเนี่ยเป็นปีที่ดีที่สุด เพราะว่าเป็นปีที่ผมมีโชคใหญ่ นะได้บรรจุได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะ ปีชงเป็นปีที่ดีสำหรับผมมาก แต่ตรงกันข้ามปีไหนที่เสาทับราหูทับปีนั้นหนัก มันเลยตรงกับไอ้เรื่องตรงนี้มากกว่าผมเลย จากประสบการณ์ส่วนตัวผมเลยมาเชื่อในเรื่องโหราศาสตร์ที่ เกิดดาวบาปเคราะห์เช่นราหูหรือเสาร์มากกว่า นะราหูหรือเสาร์มากกว่าไม่ได้เกิดจากดาวศุภเคราะห์คือดาวพฤหัสแต่คนจีนเขาเชื่ออย่างนั้นนะคนจีนเขาเชื่ออย่างนั้นฉะนั้นผมถึงบอกไงฮะว่าต้องเริ่มตั้งหลักก่อน เหมือนบางคนเนี่ยเก็บพระพิฆเนศนะที่คอขาดหัวขาดไว้ แต่เขาเชื่อแบบพราหมณ์แท้ แบบพราหมณ์แท้แต่ถ้าเราเชื่อพราหมณ์ปนจีนคือนับถือพระพิฆเนศจริงแต่คอหักต้องเอาไปทิ้งเพราะคนจีนเขาบอกของแตกหักไม่ควรเก็บไว้ในบ้าน อันนี้สามารถเช็คได้เลยนะสามารถเช็คได้เลยเพราะว่าเทวรูปในศาสนาพราหมณ์แม้คอหักเขายังมองว่า เทวรูปนั้นยังมีอยู่นะ ยังก็เอาง่ายๆเนี่ยศิวลึงแม้ว่าจะหักแล้วเนี่ยเขาก็ยังนับถืออยู่เพราะตัวแทนมันไม่ได้เป็นรูปไงมันเป็นสัญลักษณ์เฉยๆฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันนะกับการเอาพระพุทธเจ้าเนี่ยไปไว้ปลายเท้าเนี่ยคนอินเดียเขาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปลายเท้าเพราะว่าเขาตื่นขึ้นมาเขาจะได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนหรือเวลาเขาจะตายเนี่ยเขาจะได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่เขาจะตายแต่คนไทยเนี่ยบอกว่าเฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องอยู่บนหัวนะต้องเอาไว้บนหัวอย่างนี้เป็นต้นนี่คือความเชื่อฮะถ้าเกิดเราเอาความเชื่อทั้งหมดเนี่ยมา ประสานชีวิตเราทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นว่าชีวิตเราไม่ต้องทำอะไรกันพอดี นะฮะเพราะว่าทำอะไรก็ผิดไปหมด แต่ถ้าเราตั้งหลักแล้วเรายึดว่าเราจะเชื่อสิ่งนี้นะเราจะนับถือสิ่งนี้ อันนี้เป็นเสรีภาพความเชื่อศาสนาเป็นเสรีภาพคุณเชื่อไปเถอะฮะไม่มีใครห้ามแต่เท่าที่ผมประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยในความเห็นที่ลูกศิษย์ถามนะลูกศิษย์ถามเนี่ยผมมองว่า จริงๆแล้วเนี่ยดาวพฤหัสทับหรือเล็งเนี่ยผมว่าไม่ได้ให้โทษ นะไม่ได้ให้โทษแต่เป็นราหูหรือเสา นะถ้าราหูหรือเสาอย่างก็ดูตัวตารางนักษัตริย์เนี่ยดูง่ายเลยฮะ เรามาดูนะ อย่างก็ คนเนี้ยปีฉลูเนี่ยจะคิดถึงเรื่องความมั่นคงนะสถานะความมั่นคงการตั้งเนื้อตั้งตัวเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวโทษทุกข์ตลอด3ปีที่ผ่านมาคือตั้งแต่วันที่1มีนา63เป็นต้นมาเนี่ยนะ1มีนา63เป็นต้นมาเนี่ยอาจจะกุ้มใจเรื่องความมั่นคงในชีวิตหนักใจเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีอย่าไปก่อหนี้นะคนปีฉลูเพราะหลังจากนี้มาเนี่ยการเงินจะฝืดเพราะว่าพระเสาร์จะมาอยู่ในราศีการเงิน นะนักษัตริย์การเงินนะนักษัตริย์การเงินเนี่ยลากยาวไป2ปีครึ่ง แต่ว่ามีเกณฑ์จะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ในลักษณะความมั่นคงในชีวิตเช่นได้ตำแหน่งได้บ้านได้รถนะฮะ ได้ทรัพย์สินเพราะดาวพฤหัสเนี่ยจะโคจรมาอยู่ในภพพันธุนะก็คือตัวหลักทรัพย์แต่ก็อาจจะเดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยเช่น สิ่งทรัพย์สินที่ได้มาก็อาจจะสร้างปัญหา นะซื้อรถมาก็อาจจะติดปัญหามาด้วยนะฮะหรือติดไฟแนนซ์หรือซื้อมาเนี่ยอาจจะเป็นทรัพย์ที่ มีปัญหามาหรือเปล่ามีปัญหาทางกฎหมายหรือเปล่านี่ต้องดูด้วยเพราะราหูยังคาอยู่ในภพพันธุอาจจะเสียเงินให้เพราะรถเพราะบ้านเพราะคนในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างมากเพราะว่าราหูเนี่ยอยู่ในภพปีมะโรงเนี่ย ก็จะทำให้เสียเงินนะเพราะเป็นดาวการเงินนะพยายามจะก่อหนี้บ้านหนี้ลดเกินตัวเพราะหลังจากนี้เดี๋ยวจะฝืดนะอันนี้สำคัญนะ ส่วนคน ปีมะโรงเนี่ยราหูทับคนปีจอ คู่ความรักไม่ค่อยดีคนมีคู่ก็อาจจะเบื่อหน่ายคู่คนยังไม่มีคนโสดก็อยากจะมีคู่เขาเรียกวอนอยากมีคู่คนปีมะแมนะฮะตอนนี้การงานอาจจะมีปัญหาวุ่นวายไม่ราบรื่นมะเมียโชคลาภไม่ค่อยดีมีคนปัดแข้งปัดขาปัดหน้าปัดหลังแต่ได้ดีโชคจากต่างประเทศอย่างเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นและเนี่ยคือนักษัตริย์นะในความหมายของปีชงก็ประมาณนี้ เอาเป็นว่า นะผมก็ตอบคำถามลูกศิษย์ที่ถามมาว่ามันอยู่ที่เราจะเชื่อ นะฮะมันอยู่ที่เราจะเชื่ออยู่ที่เราจะเลือกเชื่อ อยู่ที่เราจะเลือกศรัทธาแต่ถ้าเกิดคุณไปแก้ปีชงแล้วคุณสบายใจ ทำเลยครับอันไหนสิ่งที่เราทำแล้วสบายใจทำไปถ้าเราไม่ได้ไปทำผิดศีลธรรมไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้ไปลักขโมยเขาอะนะฮะเราทำแล้วสบายใจทำนะฮะแต่ว่า ถ้าเกิด แก้จริงๆหรือระวังจริงๆผมว่าควรระวังราหูหรือเสามากกว่านะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อคิดสำหรับผมนะเป็นความเห็นนะฮะเป็นความเห็นนะฮะก็แล้วแต่ความเชื่อเป็นเสรีภาพนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ